La intercepta. Trata de colarla. Eso no ha salido como esperaba. No se pone en cabeza.
Te digo una cosa, ¿eh? La charla del entrenador en el descanso ha dado su fruto seguro.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ Kaling วันนี้เรามารีวิวสุดยอดปราการหลังของหงแดงลิเวอร์พูล Virgil van Dijk ครับโดยฟานไดร่างนี้ผมใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับผมนะสามารถอัพตามกันได้นะครับเพื่อนๆนะ overall อยู่ที่ ร้อยหก นะตันก็สูงสุดก็ ร้อยหก นะครับบูทที่แนะนำใส่ผมแนะนำว่าใส่เป็นบูท shutdown นะครับก็คือบูทนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังด้านในของเวอร์จิลเดอะฟานไดดีกว่าครับโดยฟานไดนะจะเป็นกองหลังที่มีส่วนสูงล่างนี้จะบวกส่วนสูงเพิ่มมาสองเลยนะสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะร่างเดิมของฟานไดถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ เก้าสิบสาม มั้งผมมีร่าง Showtime เก่าอยู่อะ นี่ นะครับร่าง Showtime เก่าสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ร่างนี้สูงขึ้นมาสองเซนเลยนะครับทุกคนนะนะครับอายุ สามสิบสี่ นะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับนะครับมาใน playstyle build up ตำแหน่งเล่นได้ก็คือ ซี บี นะครับค่าพลังด้านในก็ดีตรงมีบอลยาวบอลสั้นเพิ่มขึ้นมานะร่างนี้มันจะเหมาะกับการเล่น link up ของเจเกนคอปนะครับผมนะ heading ประมาณนี้แล้วก็ค่าพลังเกมรับประมาณนี้นะครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบ speed ต้น แปดสิบ kicking power แปดสิบสี่ นะครับจัมอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับผมทุกคนอ่ะเรามาดูค่าพลังอ่ะ skill ดีกว่า skill ที่ได้มามี heading ครับ visionary pass นะ skill พิเศษนะครับ low lofted pass man marking skill เกมรับ skill blocker skill แย่งโหม่ง skill slide skill long reach tackle skill กัปตัน skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ skill อย่างพวกเคลียร์ท่ายากนะครับผมแล้วก็ fighting spirit นะนอกนั้นก็ใส่เป็นพวก one touch pass two passing แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชื่นชอบเลยนะครับนอกนั้นก็ใส่ได้หมดเลยนะครับหรือว่าพวก weighted pass อะไรพวกนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับอาจจะไปยืนกับทางด้าน ฟานเบเคนเบลเออร์นะในคลิปนะครับผมหรือว่ายืนกับทางด้าน กองหลังอย่างทางด้านไอตัวนี้อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Virgil van Dijk ดีกว่าว่าฟานไดร่างเนี้ยจะโหดจะตึงขนาดไหนเหมาะแก่การตามล่ามากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวสุดยอดปราการหลังของหงแดงครับเวอร์จิลเดอะฟานไดครับเป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าครบเครื่องครับลูกกลางอากาศดีครับแล้วก็มีความเร็วนะแล้วก็ ค่าพลังเกมรับสวยด้วยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ขาดกองหลังที่ครบเครื่องครบเครื่อง สามารถเปิดตามล่าเวอร์จิลเดอะฟานไดไปใช้งานได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวเลยนะที่น่าสนใจนะครับใครที่ขาดกองหลังเอาไว้ใช้งานอ่ะสามารถเปิดตามล่าฟานไดมาใช้งานได้เลยนะครับก่อนแพ็คที่จะออกไปในเวลาเก้าโมงเช้าของวันพฤหัสนะนะครับแล้วฟานไดสไลด์อยู่เลยครับเลีโอเนล messi ไม่ได้ไปต่อครับโอ้โหของแท้ครับ ฟานไดครับดักมาให้เพื่อนสวยๆครับดูคือมันเก็บได้หลายช็อตหลายโรคจังหวะมากครับนี่จังหวะการจิ้มครับอยู่จื้อครับชาวบ้านบอกอยู่จื้อครับโดน fake มาแล้วจะ cross มาโขกฟานไดเคลียร์ครับโอ้โหคือตัวมันสูงตัวมันใหญ่ตัวมันหนาลูกกลางอากาศเลยมันดีนะเสียดายครับไม่มากับ skill พิเศษอย่าง Aerial Force นะเอาไว้เคลียร์ในกรอบเขตโทษนะนะครับนี่ครับจังหวะดักโอ้โหหวานเจี๊ยบครับฟานไดบอก จะไหลมาจะไหลต่อฟานไดเอาขาเกี่ยวไว้ครับขาหลังเกี่ยวนะ ลูกนี้ซิลแวสเหมือนจะมาไหลเข้ามาฟานไดดักรออยู่แล้วครับหวานหวานเจี๊ยบไปเลยครับสำหรับทางด้านกองหลังรายนี้ ฟานไปเคนสไลด์พลาดฟานไดถ้าสังเกตดีๆครับเนี่ยบอลมันโดนขาฟานไดด้วยนะครับแล้วก็ไหลไปให้ทางด้านฟานเดอร์ซานะ งัดมาก็โหม่งกลับย้อนไปให้โกสวยๆแบบนี้ได้ครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดฟานไดดีกว่าว่าผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ดีครับสำหรับกองหลังรายนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับทางด้านเวอร์จิลเดอะฟานไดนะส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะลูกกลางอากาศดีรูปร่างดีมีความเร็วนะอาจจะไม่ได้เร็วปรี๊ดเหมือนแบบพวกชาลีบานะส่วนตัวนะครับผมแต่ว่าใครที่มีชาลีบาหรือว่าทางด้านลีโอเฟอร์ดินานด์อยู่แล้วนะครับไหนนะเฟอร์ดินานด์ผมไปไหนแล้วเนี่ยผมว่าข้ามได้นะแต่ถ้าใครขาดกองหลัง playstyle build up ตัวดีๆครบเครื่องครบเครื่องหน่อยผมว่าสามารถเปิดตามล่าเวอร์จิลฟานไดให้เลยนะส่วนตัวผมตัดเกรดให้ที่ประมาณ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันตัดไปเรื่องทางด้านอ่า skill พิเศษนะแทนที่จะไม่ต้องให้ให้เป็น Visionary ให้เป็นพวก Fortress หรือ Aerial Force มาน่าจะมีประโยชน์มากกว่าแล้วก็ถ้าความเร็ว speed ต้นได้มามากกว่านี้ผมว่าจะเฟี้ยวเลยหรือว่าค่า Heading ที่ได้มาเยอะกว่านี้น่าจะเฟี้ยวเลยแต่ภาพรวมก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีเป็นกองหลังระดับ meta อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยครับเพื่อนๆคนไหนที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานอยู่มีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาหน่อยครับเปิดกันไปกี่ทองเหมากันไปกี่บาทคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอย่าลืมไปจัดทองจากเจ๊จูจูบิโกะกันด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็เหมามานะครับสำหรับทางด้านเวอร์จิลฟานนะตามจริงอะไม่อยากได้หรอกมีทั้งชาลีบาแล้วก็ลีโอเฟอร์ดินานด์ไหนๆก็เปิดแล้วก็เลยได้เปิดให้มันสุดไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเวอร์จิลเดอะฟานไดนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์มาบอกกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปซาร่า อะไรพวกนี้รีวิวให้แล้วไปรับชมในช่องได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม